โอ้โห ลูกมะเกลือดกมากๆเลยปีนี้นะ เห็นไหมฮะเขียวๆเต็มๆไปหมดเลย นะเป็นลูกกลมๆเล็กๆนะอยู่ตามซอกใบนะ ปีนี้ดกมากๆเลย เดี๋ยวเราคงได้มาเก็บลูกมะเกลือกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พาท่องไพรชมไม้ป่ากันอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ มีไม้เด็ดๆแต่ที่ถือว่าเป็นไม้หายากเลยนะฮะ นั่นก็คือต้นมะเกลือนะ มะเกลือหลายคนก็คงรู้จักในนามของ เป็นสมุนไพรหรือว่าเป็น ที่เขาเอาไปใช้ย้อมผ้าให้เป็นสีดำนะ เนี่ยโรงพยาบาลเราก็ปลูกไว้ น้าเล็กเห็นอยู่ต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวก็ วันนี้เดี๋ยวพามาดูว่าต้นเป็นยังไงแล้วมันมีอะไรเด็ดบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันฮะ เนี่ยคือต้นมะเกลือก็เป็น ไม้ที่ถือว่า เดี๋ยวนี้เริ่มหายากกันแล้วนะ เพราะเนื้อไม้มีสีดำก็นิยมใช้ ทำเป็นเครื่องเรือนนะหรือไม่ก็ทำเป็นเครื่องดนตรีกัน เขาบอกว่าเป็นไม้มงคลนะเวลาใครที่จะเอาไปทำ พวกหิ้งพระอะไรเนี่ย หรือของที่มันสูงๆอ่ะ ใช้ไม้มะเกลือ นะ ผลของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไป ทำเป็นผลดิบนะทำเป็นยาฆ่าพยาธินะฆ่าพยาธิตัวกลมเส้นได้ตัวตืดปากขอได้หมดนะ แต่ทุกวันนี้ก็ไม่นิยมกันแล้วเพราะว่าเราถือว่า ยาถ่ายพยาธิอะไรมันก็หากันได้ง่ายแหละ และอย่างหนึ่งก็ ของเขาก็จะมีฤทธิ์ข้างเคียงค่อนข้างเยอะ ก็เลย ไม่นิยมกัน คือมีหลายคนนะอยากจะได้อยากจะได้ ผลมะเกลือนะ เอาไปเพาะกัน แต่เราก็ยังไม่มีฮะแต่ปีนี้ฮะปีนี้ โอ้ออกดอกออกผลกันเยอะเลยนะผลดกมากเลย นี่ฮะคือผลของมะเกลือละ นี่ ผลก็จะใหญ่กว่านี้นะ อันนี้เป็นผลเล็กๆที่มันร่วงลงมานะมันก็จะมี กลีบที่อยู่ด้านบนนะ นะแล้วก็ผลเขาลูกเป็นลูกกลมๆนะ จะใหญ่เท่าประมาณนิ้วมือนี่แหละนะ พอสุกจะมีสีดำนะ เดี๋ยว ลูกสุกเราจะมาสอยกันนะแต่ตอนนี้ลูกก็ยังดิบๆอยู่ยังเล็กอยู่ เราเก็บไว้ก่อน เราพามาดูมาชมกันก่อนว่าปีนี้ออกลูกดกฮะ เดี๋ยวก็คอยลุ้นกันนะอีกประมาณสักเดือนหนึ่ง ลูกแก่เขาจะเป็นยังไง อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้นะก็พามาชมเนี่ยต้นมะเกลือพร้อมกับมีลูกดกๆกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ